สิป๋ามื้อใด๋เกาะผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า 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 กูมาคือหยัง สิป๋ามื้อใด๋เกาะผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า กูมาคือหยัง สิป๋ามื้อใด๋เกาะผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า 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 สิป๋ามื้อใด๋เกาะผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า